ยามาลง
อ่ามื้อนี้เราสิมาเฮ็ดไก่อบปี๊บนะคะ นี่ เนี่ยอ้าวปล่อยเอาไก่เอาปี๊บลง อ่าเอาไป
กลางๆเลย
อ้าวนี่น้องปอยเป็นคนเฮ็ดมื้อนี้ รอติดตามไปนะคะสามสิบนาทีค่ะ
นานห้านาที
จะมาพิสูจน์กันนะคะว่าจะสุกหรือไม่สุก
แทมแทมแทม
หรือจะ
ว้าวบอดี้สวย
ว้า ว สวยมาก
พอเนาะ
โอเค
มีอีกไหม
ขาเก็บตกมันจะขาไปแล้วเนาะ
คือว่าปุ่มมาอยู่ดี
กินอีหยังอ่ะ
เอามาแนทเอา
หนึ่งสองเอ้ย นี่เบิ่งพี่น้อง อืม
อ่าฮะ
นี่โอ้ตีน
<laughs> เลย
สมโผมันตายไก่ห้าห่าน
ตีนลึก
สุดยอด
อุ้ยทานอนยัง
เซ็กซี่เว้ย เอาน้ำมาเสิร์ฟลูก
เธอจ้าพี่น้องวันนี้เฮากับซิมา
ปาด
เขียนเสือนไก่นะจ๊ะเด้อมึงน้องจ้าเอ้ย อุ้ยมีเดรียมเลยอ่ะ อืมดู นี่ปาด นี่เป็นไงพี่น้อง
ต่อไปปาดตรงไหน
ปาดตรงกลาง
พิสูจน์ดูสิสุกไหม
สุกจ้า
แบบ
มา
มีเดียม
เอาปาดบ้านน้องปาล์ม วันนี้น้องปาล์มจะมาพิสูจน์โอ้ยฮอน อืม สองสีพี่น้อง
สีเดียวกันนะไม่สองสีนะ
เป็นไงโอเคไหม
นี่
ได้ปอดูร้อย
สุก หรือว่าสุก
พอดีอร่อย
ไหนดูสิ
นี่อ่ะเบิ้งเบิ้ง
อืม
ดึงออกเลย
นี่ค่ะ สุกไหม
โอเค
คือฮอน
เปิดออกแล้วค่ะ
นี่จ้าพี่น้องเบิ้งเบิ้ง สมุนไพร
หมักสมุนไพรนะคะ ปาดปาด
น้องปาล์มเป็นอะไรน้องปาล์มสุกดีอยู่บ่น้องปาล์ม
สุกดีสุกสุกสวยมาก
น้องปาม อืมงามเนาะปาล์มเนาะอ๋อสุดยอดสุดยอดงนหน้าเอ็ดเมออีเด้อปาล์มอันนี้เด้อ
งามงาม โอเคจ้าเรียบ
เอาแซะแซะแซะเอามา
เรียบแบบห่อนเลย
ผู้บางคนก็นั่งท่ากินอยู่ก็ได้เมืองแน่เมืองแน่พุ่น นางเฮอกำลังเจอได้คนบางคน
สมุนไพร
คนบางคนก็คือคนหัวยองจองน่องไว้เรียบร้อยได้นี่
นี่ หัวไก่
สมุนไพร
นี่เบิงเบิงเบิงนี่เอารอติดตามกันตอนเด็กๆกินนะคะ ว่าจะอร่อยหรือไม่
ปลาตัวนี้ก่อนที่ละ